สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมที่ จี ที วี นะครับ Channel ที่ตั้งชื่อให้สั้นๆดีๆ ก็ไม่ได้ นะครับโอเค นี่ไม่ใช่ประเด็นหลักเรานะผมประเด็นหลักของเราวันนี้นะผมตามชื่อคลิปเลยนะครับก็คือผมจะมาเปย์ Royal Bundle นะครับซึ่งมันก็ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เออพี่เกมหาเรื่องให้ผมอีกแล้วนะ <laughs> ที่แรกเนี่ยผมก็บอกท่านผู้ชมเอาไว้แล้วอะนะว่า ผมเนี่ยจะพยายามไม่เปย์นะผมสุดท้ายเนี่ยครับผมดูครับ game pass ที่ผมซื้อ เพียบ โอเค ก็ อันนี้ก็จะเป็นร้านของผมเองนะครับ อันนี้ก็ก็เออ อันเนี้ยเซตเนี้ยผมก็คือผมคิดเองหมดเลยนะ การจัดทงจัดที่อะไรพวกเนี้ยผมไม่ได้ก๊อปจากใครนะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าไปเหมือนกับใครอะไรต่ออะไรยังไงก็ ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือคือคอนเซปต์ที่ผมคิดเองนะครับ อ่าการนี้ชั้นสองเป็น Luxury ไป Luxury Chair นะครับผม ส่วนชั้นสามเป็นของ วี พี ครับ <laughs> ซื้อไว้เฉยๆนะผมซื้อไว้เฉยๆจริงๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการซื้อ Royal Bundle ครับผม โอเค ก็ คร่าวๆประมาณนี้เนาะ มีสามชั้นนะผมแล้วก็เบลตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสามแล้วก็ตังแปดแสนกว่าแล้วนะผม ป่ะ เรามาดู shop กันเลยดีกว่า มาไปที่ shop โอ้โห ทองอร่าม ส่วนอันนี้นะผมที่มันเขียนก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีลูกค้านะผมแบบ วี ไอ พี นะครับ ก็คือจะเข้านะผมคือจะเข้าร้านเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แต่ถ้าใช้กับ Royal Chair นะผม Royal Chair คือคือตัวนี้นะผม ซึ่งราคามันล้านห้าโต๊ะมันก็อีกสี่ล้านห้า กูตาย เออ มันจะทำการเพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม หรือก็คือว่า เซตเนี้ย ถ้าโต๊ะบวกกับเก้าอี้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย คือไม่มีทางที่จะคนอื่นมานั่งได้ง่ายๆนะผม มีแค่ วี พี เท่านั้นนะผม เหมือนกับว่าจองที่ให้แม่งแล้วอะประมาณนั้นนะครับ ส่วน เอ่อ ตัวพีระมิดตัวนี้เนี่ย อ่า The The Shrine เนี่ย ก็ถ้าใครอยากอยากจะรู้ข้อมูลอะไรแล้วผม ไปนู่นเลยผม ช่อง เอ่อ พี่ชายผมเองนะผม มาคุมะนะครับ ไปดูได้เลยนะผม มีรายละเอียดบอกบอกไว้แล้วนะครับผม ผมจะขอไม่พูดแล้วกัน หรือว่าจะให้พูด อ่ะ พูด พูดใช่ไหมกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ ถ้า ถ้าไม่ให้พูดก็กดไลค์ไป <laughs> โอเคก็สั้นๆนะผม อ้าว พี่แกก็อยู่ในเซิร์ฟด้วยนี่หว่า ก็คือสั้นๆนะครับผม ก็คือตัวเนี้ยแบบว่าเท่าที่ผมทราบมานะจากพี่แกนะ ที่ผมไปดูคลิปมันเนี่ย คือ cooldown นะผมจะอยู่ที่ สิบห้า ชั่วโมงนะผมกว่าจะกดได้แต่ละครั้งนะครับ แล้วก็เออมันจะเรียกพวก ghost นะผมพวกเอ่อ dev นี่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันจะดึงพวกที่ใส่หมวกโดมินัสนะครับผม แล้วก็พวก ghost ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ตัวนี้ก็จะเรียกมาหมดเลยนะผม แต่ว่า cooldown เนี่ยสิบสี่เอ้ยสิบห้าชั่วโมงนะผมแล้วก็ เอ่อกดได้แค่ wave เดียวผม เห็นพี่บอกว่าเป็นแค่ wave เดียวนะ ซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า wave เดียวคืออะไรยังไง แต่ก็ เออ ก็ เอาก็ wave อะก็คลื่นอะเออคลื่นอะก็ซัดมา wave หนึ่งก็จบอะเออแค่นั้นแหละจบ เออนะ <laughs> เข้าใจเถอะขอร้อง อ่า แล้วก็พวก Luxury Table เนี่ยก็ เดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกันเนาะ เตาแล้วพวกนี้เตาทองเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ทีหลังแล้วกันนะผม ถ้าอยากให้ผมจะซื้ออะไรเนี่ย เอาเป็นเซต เอาเป็นชั้นอะไรไปเลยเนี่ย ก็คอมเมนต์กันมาได้นะผม ตอนนี้ก็ตังค์แปดแสนห้าเนาะ เตรียมตัวพร้อมสำหรับการอัปเกรดนะครับผม ตังค์พี่ซินแก เก้าจุดหนึ่ง เอ็ม อีกเก้าร้อย เอ้ย อีก อีกเก้าแสนก็สามารถซื้อตัวพีระมิดนี้ได้แล้วนะผม สิบ ล้าน my god ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผม ผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากจะดูความคืบหน้าของร้านพี่ซินนะผม มาคุมะนะครับผม ซึ่งพี่แกก็ใช้รหัสลองมาเล่นนั่นแหละ <laughs> ชัดเจนนะผมนี่เลยผมซันจังคุรุมะ เสิร์ฟไปแล้วหนึ่งแสนบวกบวกหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบวกบวก อันนี้คือร้านอาหารพี่แกครับผม ถ้าผมเข้าเมื่อไหร่เนี่ยคือแบบ frame rate drop ผมขอคร่าวๆแล้วกันเนาะ อันนี้คือเป็นเซตครัวนะผม สีทองอาราม เยี่ยมครับผม bug ครับ ไม่ต้องอะไรแหละ เดี๋ยวเราก็ จะมาทำการ จัดนะครับผม ตัว Royal Bundle นะครับผม พวกเตาพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีหลังเนาะ ใครมีข้อข้อแนะนำข้อติชมอะไรก็สามารถบอกได้ผมในการสร้างพวกอ่าจัดเรียงโต๊ะอาหารหรือว่าเก้าอี้นะครับ สามารถบอกได้นะผมบอกบอกได้เลยผมใต้ใต้เม้นต์ผมกดหัวใจให้แทบจะทุกเม้นต์นะ ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตู้เนี้ยถ้าถามว่าเอ้ยพี่มันมันก็แพงจะซื้อมาทำไมนะผม เดี๋ยวผมจะไปที่ช็อปให้ละกันนะครับว่า เอ่อทำไมถึงต้องซื้อมาผมเห็นพี่ซินแกซื้อกูซื้อบ้าง <laughs> หยอกหยอกผมก็เห็นประโยชน์อะแหละแล้วแล้วก็บอกว่ามันสามารถตกแต่งร้านได้ด้วย เออ นั่นแหละ คือแบบว่า two in one เลยผมประโยชน์มัน อ่ะ ก็คือประโยชน์ของเจ้าตัวนี้ผมก็คือ เอ่อ เพิ่มโอกาสในการ เอ่อ ดึงลูกค้าเซเลบเนี่ย หรือว่าที่คนต่างชาติเขาเรียกว่าเซเลบริตี้เนี่ย แต่ว่าคนไทยเรียกว่าเซเลบนะครับผม ดึงเซเลบเข้ามานะครับผมในร้านนะครับผมมีโอกาสมากขึ้นนะครับผมในการ เอ่อที่เซเลบเนี่ยจะเข้ามาในร้านนะครับผม ถ้าถามว่า เออที่ผมเล่นมาเนี่ยเข้าเยอะไหมซื้อไปผมซื้อไปประมาณ ห้าหก ตู้นะ ประมาณนั้นเซเลบเข้ามาแปดคนครับผม ครับ โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผม เดี๋ยวก็กว่ากว่าจะจัดโต๊ะก็รอไปแล้วสองสามนาทีนะผม เพราะฉะนั้นจัดเลยดีกว่า ฮ่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux buy now ครับผม อือหือเก็บเก็บไปดิ โอ้โหเรียบร้อยครับผม Purchase successful เรียบร้อยครับแปดแสนหกนะผม จะเพิ่มภายในพริบตานะผม ฟลอร์สามนะครับ อ่า ผมก็จะทำการวาง เอ่อ ตัว Royal Chair กับ Royal Table นะครับ Royal Chair กับ Royal Table ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าจะวางตรงไหนดี <laughs> ยังไม่ได้วางแผนเลยเอาเอาตามตรง อ่า ถ้าผมจะวางตามพี่ชายผมเนี่ย ก็ก็ก็จะหาว่าผมขี้ก๊อปใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นก็ ใช่ครับ จะวางตรงกลางอยู่นี่ <laughs> แต่ผมไม่ทำแบบแนวๆพี่แกหรอกเว้ย ผมจะทำเป็นแบบของตัวเองนะครับ จะผมก๊อปหรืออะไรก็ แล้วแต่พวกคุณเลย แล้วแต่พวกคุณจะพิจารณาละอันนี้ <laughs> ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะก๊อปอ่ะ คือแบบก็ผมมีสิทธิ์วางวะวะ ประมาณนั้น เอ่อ วางสักตรงนี้ ปับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ Royal Chair ปับ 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 มาเรียบร้อยครับผม ส่วนพรมเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยซื้อเพิ่มนะครับ นี่ ตั้งเลยเรียบร้อยนะผม วี พี Customer has entered your restaurant มาแล้ว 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 โอ้โห สี่คน เดี๋ยว ทำไมมึงมาสามอ่ะ อุ้ย ทางทางหกหมื่นสอง โอ้ my god โอ้ my god เอ้า What เมื่อกี้มันมาสามแล้วตอนนี้มันมาสี่ โอ้ กูเราปวดหัวมึงยิ่งโอเคครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งชั้นนี้ดีกว่า ยังไงก็ถ้าใครเบื่อการตกแต่ง เดี๋ยว เดี๋ยว เออ ก็กอคลิปแล้วกันเนาะ <laughs> เผื่อบางคนอยากเห็นการที่ผมมาตกแต่งร้านนะครับ เผื่อนะ เผื่อ เอาเป็น ผมจะเอาเป็นธีมสี สีอะไรดี สีแดง ไม่มีสีดำหรอเนี่ย อ๋อ นี่สีดำหรอ obsidian ต้องเอาเป็นสีออกแบบ colorful colorful หน่อย เหมาะกับแบบว่า เหมาะกับแบบคน คนรวยหน่อย เออ แปดสิบห้า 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 หมดเลยวะ อันนี้สามสิบห้า อันนี้สาม สามสิบห้า อันนี้ก็ห้าสิบ นี่สามสิบห้า เอ่อ ผมจะเป็น ลายนี้แล้วก็สลับกับอืม เดี๋ยวคิดแล้วกันจบ <laughs> จะคิดนี่นานเพื่ออะไรวะ อ่ะ มา teleport มาตรงนี้ปั๊บ ตังเด้งรัวๆเลยครับผม เออ แล้วก็อีกอย่างนะผม ในการ boost นะผมผมแนะนำให้ boost แค่สองอันนี้พอนะผมแต่เออได้เงินเพิ่มนะผม เป็นเวลา สี่สิบห้านาทีครับผม แล้วก็อันนี้เนี่ยผมเป็นการดึงคนเข้ามาในร้านนะครับ เป็นเวลา สิบห้านาทีครับผม จัดไปครับ มา รวยมาจากไหนวะแท็บ รวยมาจากไหนเนี่ยฮะ รวยมาจากไหน อาหายับยับเลยครับผม <laughs> จังหวะนี้ part นี้เสียไปแล้ว ห้าพัน อา บวกๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะผม แล้วก็มาดู live stream บ่อยๆ มากดสมัครสมัครสมาชิกด้วยนะผม มามา donate กูด้วยนะครับ <laughs> ไม่งั้นกัดก้อนเกลือกินทั้งเทอมแน่ ประมาณนั้น โอเค ประมาณนี้ ผมจะขึ้นผมผมจะขึ้นไปปูพรมนี่หว่าแล้วผมจะลงมาเพื่ออะไรวะ เอ่อ decor แล้วก็ทำการปูทางก็ได้เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามสิบอัน ผมกดมาน้อยเกินไปว่ะ อันนี้ปั๊บ แล้วก็ เอ่อ จะบีบทางดีไหม บีบ จะบีบทางเดียววะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ กอคลิปไว้แล้วกันเนาะ เร่งเวลาคลิปให้ แล้วเดี๋ยวที่เหลือ มาดูกัน โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมค่อยตกแต่งเพิ่มเอานะครับ <laughs> จนปัญญาแบบผมไม่ไม่ใส่ศิลปะเลยนะครับ ตามนั้นนะผม โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อืมฮึประมาณนี้เลย <laughs> จัดแค่ Royal Bundle นะครับผม นอกนั้นไม่ นอกนั้นคือไม่น่าไหวแล้ว เกม part อื่นผมก็เหมาละนะครับผม ทีแรกกะจะไม่ลงทุนกับ big game แต่แต่มันติดที่ว่า ของมันต้องมีครับผม thank for thank thank for watching thank for everything ของมันต้องมีครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ